ไปล้างให้สะอาดเลย จะทะเลาะกับพี่เนยอีกไหม ฮะ ไปล้างห้องน้ำให้สะอาด ทีหลังถ้าทะเลาะกับพี่เนยอีกแม่จะทำโทษให้ล้างห้องน้ำแบบนี้เข้าใจไหม และอย่ามาทะเลาะกันให้เห็นอีกนะ เป็นพี่น้องกันต้องรักกันรู้ไหม รู้ไหม ล้างไปล้างให้สะอาด แม่จะไม่ตีนะ แม่จะให้หนูทำความสะอาดห้องน้ำแบบนี้แหละ ทีหลังอย่าทะเลาะกันนะ ไปล้างไปให้สะอาด